pae_pukpik ครับ และนี่คือหนังน่าดูเดือนเมษา มาคำเตือน โปรแกรมเหล่านี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลัง มีไม่เยอะนะ แต่ดีครับ เราควรเน้นคุณภาพครับ ไม่ใช่จำนวน เริ่มที่ 3 เมษา The Stone พระแท้คนเกย์เล่นเป็นพระเสร็จก็มากำกับหนังพระเครื่องต่อ น่าดูที่สุดของเดือน คงต้องยกให้เรื่องนี้เลย โอ้อวยอวย ขอให้ถึง100 ล้านครับ ดูออกไหมว่าคนไหน เกย์พาราโบลาป่าจิตหลุด น่าสงสัยที่สุดของเดือน มันแปลกๆนะ ภาพก็แปลก โปรโมทก็แปลก ยิ่งไม่ได้โหมสู้เท่า The Stone ด้วย โปสเตอร์ art ของหนัง คือก็สวยนะ แต่จะออกมาเป็นไงนี่ไม่รู้เลย Minecraft the Movie เอ๊ะ ไม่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 มันน่าจะต้องอ่านว่า Minecraft the Movie ขอให้สนุกก็พอ คือถ้า The Stone ไม่สนุกฮาราบาร่าไม่สนุก กูขอเรื่องนี้เรื่องหนึ่งแล้วกันขอให้สนุก
ของดีเฮียเก็บไว้นะครับ
ไม่เอา หนังเหี้ยกูดูมาเยอะแล้ว
10 เมษา4ป่าช้า ผมดูตัวอย่างแล้วนะ ซึ่งผมไม่ซื้อเท่าไหร่ แต่พี่เจ๋งโคตรเท่ ไม่คาดหวังนะ ไม่ขอกระทืบซ้ำด้วย มึงเสร็จกู24 เมษาสุสานคนเป็น ก็ มึงเสร็จกูแน่